สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หลังจากที่กิกกี้เลิกจากการทำงานนะคะ ก็รีบกลับบ้านเพื่อที่จะมาแพ็คต้นไม้ให้กับเพื่อนๆนะคะ โดยเฉพาะว่านเทวบุตรหรือไม้พญาแย่แย้ค่ะ ขอบอกเลยค่ะว่ากระแสแรงมากนะคะ กระแสแรงมากๆนะคะ มีเพื่อนทักหากิกกี้ว่า พอที่จะมีเวลาว่างแพ็คต้นไม้ส่งให้หรือไม่นะคะ กิกกี้ได้เห็นข้อความนะคะ กิกกี้ก็สะดุ้งเลยนะคะทุกคน เนื่องจากว่ากิกกี้ก็พยายามแบบแพ็คเร่งแพ็คให้เร็วที่สุดนะคะ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่สนใจต้นไม้ที่บ้านกิกกี้หลากหลายชนิดกิกกี้ก็พยายามเร่งมือนะคะ เร่งมือในแต่ละวันเพื่อที่จะแพ็คส่งต้นไม้ให้กับเพื่อนๆค่ะ ส่วนว่านเทวบุตรเนี่ยนะคะ หรือว่าไม้พญาแย่แย้เป็นอีกต้นนะคะ ที่กิกกี้ตั้งใจอยากจะแพ็คให้กับเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่สั่งจองหรือว่าอยากจะได้กิกกี้แบ่งปันให้แน่นอนนะคะ แล้วก็เก็บไว้ให้แน่นอน ปัญหาก็อยู่ที่กล่องที่จะบรรจุนะคะ หรือแพ็ค ว่านเทวบุตรหรือไม้พญาแย่แย้เนี่ยนะคะ แพ็คใส่กล่องเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่กิกกี้ต้องเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะกล่องที่บรรจุเนี่ยต้องมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็สูงนะคะ และที่สำคัญนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเพื่อนๆของเราก็สนใจมากเลยค่ะ ถือว่าเป็นต้นไม้อันดับหนึ่งที่บ้านกิกกี้เลยนะคะ ที่ขายดีมากๆ และเพื่อนของเราก็สนใจ และที่สำคัญกิกกี้แพ็คไม่ทันนะคะ แพ็คไม่ทันส่งให้กับเพื่อนๆนะคะ บางคนก็ รอ ระยะเวลาสักนิดนึงนะคะ กิกกี้จะเร่งแพ็คให้ในแต่ละวันนะคะ ก็ถือว่าเป็นความชอบของเพื่อนของเราที่สนใจอยากจะได้ว่านเทวบุตรหรือไม้พญาแย่แย้นะคะ ก็เป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นไม้ตามหาและที่สำคัญนะคะ ค่อนข้างที่จะหาซื้อยากนะคะ ตามร้านค้าทั่วไป แต่เนื่องจากว่ากิกกี้นะคะ มีต้นแม่ที่มีอายุมากกว่าสิบปีนะคะ พร้อมที่จะแบ่งปันกิกกี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้มีโอกาสได้ปลูกค่ะ ดังนั้นต้นที่ส่งให้ก็ค่อนข้างเป็นต้นที่สูงนะคะ ดังนั้นการบรรจุหรือการแพ็คให้กับเพื่อนๆก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆได้แน่นอนนะคะ กิกกี้มีจำนวนมากเลยนะคะ ที่บ้านตอนนี้ เนื่องจากว่ากิกกี้ได้ต้นใหญ่แล้วก็ลักษณะที่เป็นพุ่มใหญ่มากค่ะ แบ่งแยกใส่กระถางเพื่อเตรียมส่งให้กับเพื่อนๆ ส่วนหนึ่งกิกกี้ก็อยากให้แบบว่ารากเนี่ยแน่นนะคะ เนื่องจากว่ารากเนี่ยเป็นรากที่แข็งแรงอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่ากิกกี้แยกใส่กระถางใหม่นะคะ กระถางใหม่ที่กิกกี้แยกเนี่ยก็อาจจะต้องรอระยะเวลาอีกประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ถึงจะส่งให้กับเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆอดใจรอหน่อยนะคะ กิกกี้ส่งให้แน่นอนนะคะ ไม่ ไม่ผิดหวังแน่นอนที่จะได้รับไม้ พญาแย่แยะจากบ้านกิกกี้นะคะ นี่ก็เป็นการถ่ายภาพอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูว่าที่บ้านกิกกี้มีพร้อมที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สั่งจองนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่กิกกี้ตอบตกลงว่าจะส่งให้กิกกี้จะส่งให้แน่นอนค่ะ เพียงแต่ว่าขอเวลากิกกี้นิดนึงนะคะ ที่จะแพ็คให้กับเพื่อนๆ เนื่องจากว่าการแพ็คไม้พญาแย่แยะเนี่ยนะคะ ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความ ตั้งใจมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าต้นใหญ่ต้นสูงนะคะ ดังนั้นขอให้เพื่อนๆนะคะ รอก่อนนะคะ ได้แน่นอนค่ะสำหรับว่านเทวบุตร หรือไม้พญาแย่แยะที่เพื่อนๆทุกคนสนใจแล้วก็อยากจะได้ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่กิกกี้เก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะ ในวันนี้ที่จะส่งมอบให้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งการส่งมอบวันนี้นะคะ ก็ส่งให้กับเพื่อนหลายจังหวัดเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปกิกกี้จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่าต้นไม้ที่บ้านกิกกี้ก็มีหลากหลายชนิดที่พร้อมจะแบ่งปันแล้วก็ส่งให้กับเพื่อนๆในแต่ละวันนะคะส่วนเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้กิกกี้จะส่งให้กับเพื่อนของน้องนิ่มที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นต้นโตแล้วนะคะ ส่วนต้นเล็กนะคะที่เป็นไซส์เล็กนะคะ ตอนนี้กิกกี้ก็เตรียมพร้อมที่จะทำคลิปเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สนใจเสน่ห์จันทร์ประกายดาวไซส์แบบว่าต้นเล็กนะคะ แล้วก็ต้นขนาดกลางค่ะ แต่คลิปนี้กิกกี้อยากจะมาแชร์เกี่ยวกับต้นไม้ที่เป็นไม้หายากที่เพื่อนๆเฝ้ารอแล้วก็รอคอยให้กิกกี้ส่งให้นะคะ ก็คือไม้พญาแหย่แยะหรือว่านเทวบุตร ซึ่งกิกกี้ก็จะใช้วิธีการปลูกไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ ตามบริเวณข้างๆบ้านแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะรอให้ต้นแข็งแรงนะคะ เนื่องจากว่าต้นกลุ่มนี้เป็นต้นที่มีรากแข็งแรงแล้ว แต่ว่ากิกกี้แยกออกมาใส่กระถางนะคะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่กิกกี้เพาะไว้นะคะ เพื่อที่จะแยกใส่กระถาง ตอนนี้กิกกี้มีปัญหาเรื่องกระถางไม่มีกระถางรองรับในการแบ่งแยกนะคะ ดังนั้นก็เลยฝากไว้ตามกระถางต่างๆนะคะ อย่างเช่นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะ แต่มีต้นลูกเป็นว่านเทวบุตรจำนวนมากเลยนะคะ ก็ให้อยู่ด้วยกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกิกกี้มีเวลาหากระถางได้กิกกี้ก็จะแยกแบ่งใส่กระถางเพื่อที่จะเตรียมพร้อมแบ่งปันให้กับเพื่อนๆในโอกาสต่อไปนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศการเก็บภาพนะคะ ต้นไม้ที่เพื่อนๆอยากจะได้นะคะ จากบ้านกิกกี้ไม่ว่าจะเป็น ว่านเทวบุตรหรือว่าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมที่จะส่งให้กับเพื่อนๆในแต่ละวันนะคะ ก็ถือว่าเป็นความชอบแล้วก็ความสนใจของเพื่อนของเราที่กิกกี้ก็อยากจะแบ่งปันแล้วก็อยากจะส่งให้กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าความสุขของกิกกี้ก็คือการแบ่งปันต้นไม้ให้กับเพื่อนๆค่ะ และนี่ก็คืออีกต้นนะคะ ที่วันนี้กิกกี้จะต้องแพ็คส่งให้กับเพื่อนของเรานะคะ ที่สนใจอยากจะได้ ว่านเทวบุตรหรือว่าไม้พญาแย่ๆนะคะ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็จะส่งแพ็คต้นใหญ่ต้นโตแบบนี้ค่ะ ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็อดใจรอด้วยนะคะ วันนี้นะคะนอกจากกิกกี้จะต้องแพ็ค ว่านเทวบุตรหรือไม้พญาแย่ๆนะคะ กิกกี้ก็ต้อง ส่งมอบเสน่ห์จันเงินที่เพื่อนๆของเราสนใจนะคะ วันนี้ก็จะเตรียมพร้อมแล้วก็แพ็คส่งให้กับเพื่อนๆที่อยากจะได้ต้นไม้จากบ้านกิกกี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ กิกกี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ ว่าต้นไม้แต่ละต้นที่ส่งให้ส่งไปให้เพื่อนของเราที่ไหนบ้างนะคะ เห็นไหมคะทุกคนความตั้งใจของกิกกี้นะคะ ที่อยากจะส่งต่อแล้วก็มอบความสุขให้กับเพื่อนๆค่ะ ว่านเทวบุตรค่ะทุกคนเห็นไหมคะต้นสูงต้นโตแล้วก็ กิกกี้ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ โดยเฉพาะการแพ็คเนี่ยนะคะ ก็ต้องใช้วิธีการแพ็คให้กับเพื่อนๆแบบนี้ล่ะค่ะ รับรองว่าต้นไม้ถึงเพื่อนอย่างปลอดภัยทุกต้นนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามให้กิกกี้ด้วยนะคะ เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องใหม่ค่ะ เป็นช่องใหม่ที่กิกกี้จะอัพเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้การแบ่งปันเสน่ห์จันทร์ชนิดต่างๆให้กับเพื่อนๆที่สนใจ แล้วก็อยากจะ ได้ไปปลูกที่บ้านนะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ